I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีแฟนหงส์กระโดดกรี๊ดบ้านแตกโล่งอกกุนซือทีมชาติอียิปต์ยืนยันอาการบาดเจ็บของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่หนักนะครับแต่ต้องรอผลสแกนอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราได้ส่งทีมแพทย์บินด่วนเพื่อไปดูแลการรักษาที่ถูกต้องให้กับโมซาลาห์นะครับอุ้ยใครแน่พ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นได้เกิดความโกลาหลเป็นอย่างมากในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากได้รับทราบกันว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าของทีมนั้นได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมที่ทีมชาติอียิปต์นัดล่าสุดที่ทีมชาติอียิปต์ของซาลาห์เสมอกับทีมชาติกาหน้าไป2-2 ในศึกฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในนัดที่ 2 ของกลุ่ม B ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เองได้สร้างความไม่สบายใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกเป็นอย่างมากว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นจะได้รับบาดเจ็บมากแค่ไหนและจะกระทบกับการลุ้นแชมป์รายการต่างๆของสโมสรลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หรือไม่โดยล่าสุดนะครับทางด้านของรุยส์วิตอเรียผู้จัดการทีมชาติอียิปต์ก็ได้มาสัมภาษณ์เรื่องนี้ในทันทีหลังจบเกมผ่านทาง The Standard ซึ่งเป็นสื่อระดับโลกโดยกล่าวว่าผมขอออกมาพูดในเรื่องที่น่าจะทำให้แฟนๆของโมซาลาห์นั่นได้สบายใจกันพอสมควรนั่นก็เพราะตัวของผมนั้นเท่าที่ได้สอบถามอาการบาดเจ็บของนักเตะเบื้องต้นและได้พูดคุยกับทีมแพทย์ในนามของทีมชาติอียิปต์แล้วซึ่งนั่นก็พอที่จะยืนยันได้ว่าอาการบาดเจ็บของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นไม่อันตรายย้ำอีกครั้งว่าไม่อันตรายตามที่หลายๆคนกำลังคิดกันไปไกลแต่การเปลี่ยนตัวของเขาออกจากเกมในทันทีนั้นก็คือมาตรการการป้องกันเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนและไม่ต้องการที่จะให้นักเตะเสี่ยงที่จะรับบาดเจ็บเพิ่มเติมและตอนนี้ผมก็ยืนยันได้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นสบายดีมีแห้งครับกินตำบักหุ่งอยู่ข้างสนามและในส่วนเรื่องของการตรวจสอบอย่างละเอียดนั้นเราคงได้รอข้อสรุปจากทางทีมแพทย์กันอีกทีแต่เบื้องต้นนั้นอาการบาดเจ็บของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงและขอให้ทุกคนสบายใจได้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นนะครับก็ได้ทำการส่งทีมแพทย์ของสโมสรที่มีความเชี่ยวชาญบินด่วนไปที่แคมป์เก็บตัวทีมชาติอียิปต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ได้รับทราบข่าวว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นได้รับบาดเจ็บโดยเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางลิเวอร์พูลต้องส่งทีมแพทย์ของสโมสรบินไปประกบและทำงานร่วมกับทีมแพทย์ของทีมชาติอียิปต์นั้นก็เพื่อเป็นผู้ช่วยในการสแกนอาการบาดเจ็บและช่วยดูแลอาการบาดเจ็บของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในครั้งนี้ให้เป็นไปอย่างถูกต้องเพราะทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลนั้นมีความเชี่ยวชาญมากกว่าและมีเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษาที่ดีกว่า ทางทีมชาติอียิปต์นั่นเองนั้นจึงเชื่อได้ว่าบทสรุปเรื่องการบาดเจ็บของโมซาลาห์นั้นน่าจะมีผลตรวจออกมาให้ได้ทราบกันภายใน 1-2 วันนี้นะครับแต่ถึงนั้นหลายฝ่ายก็เชื่อมั่นว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นไม่น่าจะมีอาการบาดเจ็บหนักเพราะสามารถเดินออกจากสนามได้ด้วยตนเองและคาดกันว่าอาจจะต้องพักรักษาตัวประมาณ 2 สัปดาห์หรือจนจบการแข่งขันในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในครั้งนี้พอดิบพอดีหรือไม่โมซาลาห์อาจจะไม่เป็นอะไรเลยและสามารถลงสนามช่วยเหลือทีมในเกมในนัดหน้าในทันทีโดยตรงจุดนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอภาวนาอย่าให้โมซาลาห์ของเราบาดเจ็บหนักก็แล้วกันนะครับเพราะไม่งั้นการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้มีปัญหาอย่างแน่นอนนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจถึงขั้นชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกถ้าหากไม่เสริมกองหลังรายใหม่ให้มายืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ในตอนนี้กำลังเป็นทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและมีโอกาสสูงพอสมควรที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จแต่ถึงนั้นลิเวอร์พูลก็จำเป็นที่จะต้องเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ของโจเอลมาติปที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักและต้องพักยาวทั้งฤดูกาลและก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เคยออกมายืนยันแล้วว่าเป้าหมายการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ของพวกเขานั้นก็คือการเสริมทัพผู้เล่นกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมแต่จนป่านนี้นะฮะลิเวอร์พูลยังไม่สามารถเสริมทัพกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมเลยแม้แต่คนเดียว ที่สำคัญก็คือข่าวการเชื่อมโยงที่ใกล้เคียงกับคำว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอหรือใกล้ได้ตัวกองหลังรายใหม่นั้นก็ยังไม่มีออกมาให้เห็นกันเลยซึ่งนั่นก็ทำให้ตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเริ่มร้อนใจเพราะตลาดการสกัดนักเตะหน้าหนาวนั้นเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วนั่นเองนะครับ โดยล่าสุดครับทางด้านของเอลิสแมคคอยนะครับผู้เชี่ยวชาญทางช่อง Talk Sport ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดโดยกล่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังประมาทมากๆที่จนป่านนี้ยังไม่สามารถเสริมทัพผู้เล่นกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมทั้งที่พวกเขาก็รู้ตัวเองดีว่าจะต้องเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เพราะโจเอลมาติปได้รับบาดเจ็บยาวแต่พวกเขากลับเลือกที่จะนิ่งและอาจจะไม่มีการเสริมทัพผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงและผมก็ขอเตือนว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นก็ไม่ได้ง่ายถึงขนาดที่แม้ว่าจะขาดกองหลังตัวจริงไป1คนแต่ยังสามารถคว้าแชมป์ได้พวกเขากำลังประมาทไปจริงๆและผมก็มองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสน้ำตาตกในได้ในทันทีถ้าหากมีผู้เล่นกองหลังรายอื่นได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม ผมอยากให้ทุกคนลองมองย้อนกลับไปที่คู่เซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลในเวลานี้ใช่เวอร์กิล ฟานไดค์คือกองหลังตัวหลักอย่างไม่ต้องสงสัยแต่มีใครบ้างล่ะที่สามารถยืนจับคู่กับฟานไดค์ได้อย่างลงตัวผมคิดว่าทุกคนมองไปที่อิบราฮิมาโกนาเต้แต่ทุกคนไม่รู้เลยว่าโกนาเต้นั้นมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆรบกวนอยู่บ่อยครั้งและคงไม่สามารถยืนระยะไปจนจบฤดูกาลได้โดยไม่มีอาการบาดเจ็บในขณะที่นักเตะอย่างโจโกเมสก็ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เก้นคล็อปเท่าไหร่นักและนักเตะอีกรายอย่างจาเรลคอนซ่านั่นก็ยังเด็กเกินไปที่จะแบกทีมไปจนจบฤดูกาล นั่นก็เพราะว่ากองหลังในวัย 20 ปีรายนี้เพิ่งจะก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่แบบจริงๆจังๆเป็นฤดูกาลแรกดังนั้นตัวของเขานั้นยังไม่มีประสบการณ์ในการรับความกดดันของการเป็นทีมลุ้นแชมป์ในช่วงท้ายของฤดูกาลฉะนั้นเสี่ยงมากนะครับที่จะเกิดความผิดพลาดดังนั้นในตอนนี้ทางเดียวที่จะทำให้ลิเวอร์พูลมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็คือการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมให้ได้ภายในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยและในตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะก็เหลืออีกเวลาไม่มากแล้วและลิเวอร์พูลก็ควรตัดสินใจเรื่องนี้โดยด่วนก่อนที่จะไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ถ้าหากมีผู้เล่นกองหลังได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมและผมก็มองว่ากอนซาโล อิกนาซิโอนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการย้ายเข้ามายืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์เพราะอิกนาซิโอถือเป็นกองหลังที่มีประสบการณ์สูงมากแม้ว่าตัวของเขานั้นเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 22 ปีแต่มีประสบการณ์การลงสนามไปมากกว่า 100 นัดและผมก็แนะนำให้ลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินค่าฉีกสัญญาจำนวน 52 ล้านปอนด์สำหรับดีลนี้ไปเลยเพราะถ้าหากลิเวอร์พูลพลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยเหตุผลที่ว่ามีกองหลังที่รับบาดเจ็บเพิ่มเติมจนทำให้ทีมไม่สามารถยืนระยะได้แล้วล่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนั้นมันก็จะสูญเปล่าไปในทันทีนะโอ้โห เชอร์ดัน ชากิลี่เชื่อว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ เชอร์ดัน ชากิลี่นะครับอดีตสตาร์ดังของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าจนถึงในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ของสโมสรลิเวอร์พูลและเฝ้าติดตามเชียร์อดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอยู่ตลอดเวลาและเขาก็หวังว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในยุคสมัยการเป็นผู้จัดการทีมของเจอร์เก้น คล็อปในฤดูกาลนี้ก็ถือได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าสู่ทีมได้อีกสมัยหลังจากที่เคยทำได้มาแล้วนะครับครั้งหนึ่งเมื่อฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับโดยในตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเป็นทีมจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเก็บไป 45 แต้มจากการลงสนาม 20 เกมและไม่แพ้ใครในลีกนับตั้งแต่พ่ายแพ้ครั้งสุดท้ายโดยในมือของท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วและที่สำคัญลิเวอร์พูลก็มีแต้มนำหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 2 อยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นดังนั้นต่อจากนี้ไปลิเวอร์พูลจะพลาดทำแต้มหล่นไม่ได้อีกแล้วเพราะสุ่มเสี่ยงที่จะถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำคะแนนแซงหน้าได้ตลอดเวลานะครับ โดยทางเชอร์ดัน ชากิลี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลที่ชูถ้วยรางวัลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 โดยฤดูกาลนั้นตัวของชากิลี่ได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปเพียงแค่ 7 เกมเท่านั้นในศึกพรีเมียร์ลีกและปัจจุบันตอนนี้ชากิลี่กำลังค้าแข้งอยู่กับทางด้านของสโมสรชิคาโกฟลายส์ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่นั่นนะครับโดยกล่าวว่า ในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็มีความเชื่อมั่นอยู่พอสมควรว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษได้ในฤดูกาลนี้เข้าสู่สโมสรได้เป็นผลสำเร็จและผมก็ได้ติดตามพวกเขาอยู่เสมอผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากอังกฤษมันมาดและลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นบ้านของผมอยู่เสมอจริงๆแล้วผมก็อยากเข้าไปชมเกมในสนามแต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้นผมเดินทางไปชมเกมการแข่งขันของลิเวอร์พูลไม่ได้เพราะผมเดินทางไปกับครอบครัวและไปกันทางบ้านแต่ถึงนั้นผมก็ติดตามชมการแข่งขันของลิเวอร์พูลผ่านทางทีวีในห้องพักของผมผมกำลังตั้งตารอดูบทสรุปในฤดูกาลนี้ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ครั้งหรือไม่ผมอยากจะเห็นพวกเขาทุกคนได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้และผมก็คงจะมีความสุขเป็นอย่างมากถ้าหากคำพูดของผมนั้นเป็นจริงแน่นอนว่าผมยังคงหวังว่าลิเวอร์พูลน่าจะคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยรายการอื่นเข้าสู่สโมสรได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงมีลุ้นถ้วยแชมป์ในทุกๆถ้วยและผมก็เชื่อมั่นว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะมีแชมป์ติดไม้ติดมืออย่างแน่นอนจากฟุตบอลถ้วยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะชนะเลิศถ้วยรางวัลไหนบ้างแต่ที่แน่ๆก็คือเป้าหมายสูงสุดของผมนั้นคืออยากเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เข้าสู่สโมสรให้ได้อีกครั้งเพราะพวกเขาเป็นทีมที่คู่ควรกับมันเซดันชากลี่กล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลสนไหมทีมคู่แข่งจอโลฮีโร่หงแดงพ้นทีมมกราคมนี้ ทีมคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมเปิดตัวฮีโร่ของลิเวอร์พูลออกจากทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้โจมัวนะครับนักข่าวจากท็อปสปอร์ตสื่อน้องใหม่มาแรงแห่งโลกลูกหนังรายงานมาว่านัตติงแฮมฟอเรสต์เตรียมปล่อยตัวดิวัคโอลิกี้อดีตศูนย์หน้าขวัญใจของแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลออกจากทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้จากกรณีที่พวกเขาเป็นหนึ่งใน2ทีมที่ละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่ศูนย์หน้าร่างยักษ์ชาวเบลเยียมย้ายจากเอซีมิลานกลับมาสู่เวทีลูกหนังเมืองผู้เดเขาได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกแค่2นัดเท่านั้นส่วนที่เหลือได้ลงสนามเป็นตัวสำรอง7นัดแต่ทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวพอรวมทั้งสถานการณ์ทางด้านการเงินและจำนวนนาทีที่ได้ลงสนามเข้าไปแล้วมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าโอลิกี้จะย้ายออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวนี้โดยมีลอสแอนเจลิส FC FC ซินซินเนติและ FC ดัลลัสเป็น3สโมสรจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาที่ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปเสริมแกร่งส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ไม่ได้สนดิวัคโอลิกี้นะฮะ บอลตกยุคจิมมี่ กาเลเกอร์สงสัยแมคคาเรนมีส่วนแมนยูฟอร์มแย่ตำนานแข้งหงแดงเชื่อว่ามือขวากุนซือปีศาจแดงอาจมีส่วนทำให้ทีมผลงานไม่ดีจิมมี่ กาเลเกอร์นะครับตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลตั้งข้อสงสัยว่าสตีฟแมคคาเรนมีส่วนทำให้ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ย่ำแย่ลงไปในฤดูกาลนี้ทีมของเอริก เทน ฮากกำลังตกที่นั่งลำบากในฤดูกาลนี้โดยก็พาทีมเก็บได้เพียงแค่32คะแนนจากทั้งหมด21นัดรั้งอันดับที่7ของตารางคะแนนรวมไปถึงตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งการเข้ามาของเซอร์จิม แรดคลิฟและทีมเอนิออสนั่นทำให้อนาคตของเขาถูกพิจารณาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ทางด้านเจมี่ คาร์ราเกอร์มองว่าบิ๊กแมตช์อาจมีอิทธิพลมากเกินไปกับแนวทางการเล่นของแมนยูที่เน้นจังหวะฉาบฉวยและสวนกลับเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็มองว่าเป็นสไตล์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นเหมือนกับ 20 ปีที่แล้ว ซึ่งไม่ใช่สไตล์ของทีมระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกคุณคิดว่าสตีฟแมคคาเรนมีอิทธิพลมากขนาดนั้นไหมเหตุผลที่ผมพูดแบบนั้นก็เพราะเมื่อคุณพูดถึงสไตล์การเล่นมันอาจจะเป็นสไตล์ที่เราต่างเคยเล่นกันมาแล้วบางครั้งคุณลงเล่นในเกมยูโรเกมสวนกลับหรือคุณเจอกับทีมที่เล็กกว่าในบ้านและคุณก็รู้ว่าคุณจะได้ครอบครองบอลเยอะยูไนเต็ดเล่นเหมือนกับฟุตบอลจากยุคของเราเมื่อ 20 ปีที่แล้วเกมแรกของพวกเขาเจอไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดและ DKR พยายามขึ้นเกมเขาดูกระเสือกกระสนมีคริสเตียนอีริกเซนลงมารับบอลต่ำเขาเทนฮากอยากได้แฟรงกี้เดยองที่เป็นเอกทางด้านมิดฟิลด์และเขาเอาตัวรอดมาได้และประสบความสำเร็จเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลที่ดีมีแชมป์ทะลุเข้าชิงอีกใบทำผลงานได้ดีในยุโรปดังนั้นผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าการที่สตีฟแมคคาเรนมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาอยู่ในยุคของท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอีกด้วยดังนั้นพูดได้ว่านี่คือแนวทางการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันล้าหลังไปนานมากแล้วตอนนี้สตีฟแมคคาเรนนะครับได้กลับมาร่วมงานกับปีศาจแดงอีกครั้งในบทบาทผู้ช่วยของเอริกเทนฮากหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเคยร่วมงานกันแล้วที่ FC เทเวนเต้มาแล้วนะครับ อย่างเป็นทางการชูเสื้อแล้วครับแฮนเดอร์สันนะครับอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลเปิดตัวสโมสรใหม่เซ็นถึงปี 2026 นะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตมิดฟิลด์กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้เปิดตัวกับสโมสรใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยการเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงปี 2026 วันที่ 19 มกราคมนะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสโมสรใหญ่แห่งลีกสูงสุดเนเธอร์แลนด์ประกาศคว้าตัวจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางชาวอังกฤษมาเสริมความแข็งแกร่งอย่างเป็นทางการแล้วโดยจรดประกาศเซ็นสัญญามาร่วมงานกันจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2006 อย่างเป็นทางการโดยสำหรับเฮนโดนะครับในวัย 33 ปีตกลงยกเลิกสัญญากับอัลอิติฟักสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียและได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในทวีปยุโรปก่อนสุดท้ายจะเป็นอาแจ็กซ์ที่เข้ามาเจรจาอย่างจริงจังและสามารถปิดดีลกันได้สำเร็จทั้งนี้นะครับแฮนเดอร์สันจะสวมเสื้อหมายเลข 6 ในการแข่งกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับขอให้โชคดีนะครับกัปตันทีมของเรา เราปิดท้ายกันที่ 10 กองกลางที่กำลังอยู่ในขั้นตอนสำหรับการพิจารณาของลิเวอร์พูลสำหรับการเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับไม่ใช่ตลาดหน้าหนาวนี้นะครับโดยมีใครกันบ้าง 10 กองกลางที่ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาว่าจะซื้อ เริ่มต้นที่ 1 นะครับจอปอลุญญาอายุ 28 ปีสโมสรฟูลแลมสัญชาติโปรตุเกส คนที่2นะครับบูโน กิมาไลส์อายุ 26 ปีสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสัญชาติบราซิล คนที่ 3 บูบากาคามาร่านะครับอายุ 24 ปีสโมสรแอสตันวิลล่าสัญชาติฝรั่งเศส คนที่ 4 ดักลาสลุยนะครับอายุ 25 ปีสโมสรแอสตันวิลล่าสัญชาติบราซิล คนที่ 5 นะครับยูเซฟโฟฟาน่าอายุ 25 ปีสโมสรโมนาโกสัญชาติฝรั่งเศส คนที่ 6 เกเฟนตูรามอายุ 22 ปีสโมสรนีสสัญชาติฝรั่งเศส คนที่ 7 วัตเตอรี่ยาแนวอายุ 25 ปีสโมสรเบรนท์ฟอร์ดสัญชาติเยอรมัน คนที่ 8 นะครับมาตินซูบิเมนดี้อายุ 24 ปีสโมสรเรอัลโซซิดัดสัญชาติสเปน คนที่ 9 นะครับเทิร์นคูปไมเนอร์อายุ 25 ปีสโมสรอัตแลนตาสัญชาติเนเธอร์แลนด์ และคนสุดท้ายคนที่ 10 มานูโคเน่ในวัย 22 ปี สโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ นี่ก็คือเรียกรายชื่อ 10 กองกลางที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาว่าจะเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับไม่ใช่ตลาดหน้าหนาวนะจ๊ะ นี่คือสุดข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ